เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีฟรี การสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภค บริโภค ราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการการจัดการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี นำนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมโครงการการจัดการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโครงการดังกล่าวได้มีการจัดฐานการเรียนรู้จำนวน สี่ ฐาน ประกอบด้วย ฐานสีเทียนคืนชีพ ฐานหูคล้องแก้วจากผักตบชวา ฐานสครับกากกาแฟผสมขมิ้น และฐานกันกระแทกจากผักตบชวา ทั้งนี้ทั้งสี่ฐานการเรียนรู้เป็นการนำสิ่งของเหลือใช้หรือเศษวัสดุต่างๆมาแปรรูปเพื่อให้สามารถใช้งานได้ใหม่โดยนางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีว่าสถานศึกษามุ่งเน้นพัฒนาให้เด็กมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมสติปัญญาเรียนรู้อย่างมีความสุขเติบโตอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องได้รับการจัดประสบการเรียนรู้อย่างมีความสุขและเหมาะสมตามวัยมีทักษะชีวิตและปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นคนดีมีวินัยมีความเป็นไทย ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีจึงจัดโครงการการจัดการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การบริหารการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดกับนักเรียน นักเรียนสามารถเรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีจึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดในการพัฒนาการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนที่มีจุดหมายเพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์เห็นคุณค่าของตนเองมีวินัยและปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภารักษาราชการหัวหน้าผู้ดูแลเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตเพื่อนำไปสู่ความพอเพียงเป็นปรัชญาที่ชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของคนไทยสังคมไทยเพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าไปพร้อมกับความสมดุลและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวางทางด้านวัตถุด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรม ถ้าใช้หลักความพอเพียงเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิต ก็จะสามารถอยู่ได้อย่างรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรับตัวและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นสถานที่ในการผลิตพลเมืองที่มีคุณภาพของชาติ เป็นแหล่งการเรียนรู้พัฒนาทางด้านสติปัญญา ทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ และทางด้านสังคมในสังคมปัจจุบันมีความเจริญและพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีมากมาย การพัฒนาด้านจิตใจ คุณธรรม และจริยธรรมยังมีน้อย ดังนั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดทำโครงการการจัดการเรียนรู้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดกับนักเรียนนักเรียนสามารถเรียนรู้ในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข สำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งอยู่ในพื้นที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งย้ายมาจากที่เดิมที่บริเวณกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ซึ่งเล็งเห็นว่าที่เดิมมีสภาพแวดล้อมโดยรอบไม่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน และได้มีการก่อสร้างอาคารเรียนอีกหลายหลัง ก่อสร้างโดมอเนกประสงค์ สระว่ายน้ำ รวมทั้งห้องเรียนรู้ที่เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนของนักเรียนโดยเปิดการเรียนการสอนในระดับเตรียมอนุบาลคือช่วงอายุ สองถึงสาม ปี โดยมุ่งเน้นพัฒนาการให้เด็กมีการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้เด็กทุกคนได้รับพัฒนาการครบทุกด้าน และมีคุณลักษณะตามมาตรฐาน สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติด้วยระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องต่อการประเมินศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารการจัดการศึกษาที่ดี โดยส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวมทั้งคุณลักษณะที่เป็นอัตลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คือการไหว้ปลูกฝังให้เด็กมีความจงรักภักดี สำนึกคุณต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปลูกฝังให้เด็กมีความมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่น อย่างมีความสุข คิดเป็นระบบ และแก้ไขปัญหาได้สมเหตุสมผล โดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี มีการจัดทำหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับเป้าหมายการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการบูรณาการ หก กิจกรรมหลักอย่างเต็มศักยภาพ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้เด็กได้ลงมือทำ เช่น การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับในแผนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี ทำให้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดี และยังได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจต่างๆมากมาย และยังมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ